สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน รังนกที่เราได้ยินกันมานาน มีประวัติความเป็นมายาวนานหลายร้อยปี แล้วมันมาจากไหน ทำไมถึงมีคุณค่า วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ รังนกที่ใช้บริโภคนั้นเนี่ยมาจากนกนางแอ่นที่สร้างรังด้วยน้ำลายของตัวมันเอง นกจะสร้างรังบนผนังถ้ำหรือในบ้านที่มนุษย์ออกแบบสร้างขึ้น ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการให้นกนางแอ่นมาทำรัง รังนกเริ่มเป็นที่รู้จักและนิยมในวัฒนธรรมจีนตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณศตวรรษที่ 14 ซึ่งเชื่อกันว่ารังนกช่วยบำรุงร่างกาย เสริมภูมิคุ้มกัน และช่วยให้ผิวพรรณสดใส เป็นอาหารเสริมอายุวัฒนะตัวหนึ่ง ในยุคโบราณ รังนกถือเป็นอาหารชั้นสูงที่เสิร์ฟให้กับจักรพรรดิและชนชั้นสูง เพราะความยากลำบากในการเก็บรังนกที่ติดตามผนังถ้ำสูงๆ การเก็บรังนกเป็นงานที่อันตราย คนเก็บต้องปีนป่ายหน้าผาสูงและถ้ำลึก แต่ทุกวันนี้การเลี้ยงนกนางแอ่นในฟาร์มรังนกทำให้การผลิตรังนกมีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากขึ้นและได้จำนวนที่มากขึ้น ประเทศไทยเป็นหนึ่งในแหล่งรังนกที่สำคัญของโลก โดยมีฟาร์มรังนกส่วนใหญ่อยู่ในภาคใต้ เช่นจังหวัดพัทลุงและนครศรีธรรมราช และจังหวัดอื่นๆอีกหลายจังหวัด รังนกไม่ได้มีแค่รูปแบบซุปรังนกเท่านั้น แต่ก็ยังถูกแปรรูปเป็นเครื่องดื่มและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่หาได้ง่ายในปัจจุบัน การบริโภครังนกสมัยนี้จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น และประโยชน์ทางโภชนาการก็ยังคงเหมือนเดิม เช่นบำรุงปอด เสริมภูมิคุ้มกัน และช่วยให้ผิวพรรณสดใส สรุปแล้วรังนกเป็นสมบัติล้ำค่าทางวัฒนธรรมและโภชนาการที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นรังนกสดหรือสำเร็จรูป รังนกก็ยังคงเป็นอาหารที่เปี่ยมด้วยคุณค่าต่อสุขภาพของเรา เพื่อนๆเริ่มสนใจที่จะลองดื่มรังนกกันแล้วหรือยังครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับรังนกและสุขภาพกันต่อนะครับ สวัสดีครับ